สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่โชว์รูม DCAR ของเราครับแล้วพบกับผมครับมาร์ค
ครับ
dcar ครับพี่
ผมเบส dcar ครับ
ครับผมวันนี้เรามานำเสนอเจ้าตัว Honda Civic FB
สไตล์นี้เราถนัดอยู่แล้วรถซิ่งรถแต่งเนี่ย
ถนัดอยู่แล้วพี่
ต้องที่ไหน
ต้องที่อื่น <laughs> ไม่ใช่ที่นี่
ที่
ที่นี่
เราถูกแล้ว
ถึงว่าช่วงนี้ไม่มียอดอะ
ทำไม อ๋อติดต่อรถซิ่งซิ่งสักคันน่ะแต่งสวยๆที่นู่นเลยฮะที่นู่นเลยฮะ
ที่นู่นเลยครับที่นี่ไม่มี
พี่โอมฟังไว้นะพี่
<laughs>
ไม่ใช่มาครับมาพบกับเจ้าคันนี้ครับ FB ปี 2014 สีเขียวเนอร์สวยๆแบบนี้ฝาหน้าคาร์บอนแบบนี้ที่สำคัญเรามีฝาเดิมให้
ครับผม ใช่ครับพี่ สวยๆแบบนี้ คาร์บอน มีฝาเดิมให้
คันนี้เป็นปี 2014 ครับ 1.8 S เกียร์ออโต้นะครับ
ครับผม เกียร์ออโต้ครับ
ก็อย่างที่บอกครับสีเขียวเนอร์ไม่ใช่สีเดิมโรงงานแน่นอนนะครับที่ทำก็เพราะว่าความชอบล้วนๆของเจ้าของเก่าคันนี้ก็เป็นกระจังหน้า
ครับผม ครับ ความชอบ
minor change เรียบร้อย
มันได้เชเรียบร้อยครับ
ไฟหน้าโปรเจคเตอร์เรียบร้อย
โปรเจคเตอร์ ใช่ครับพี่ไล่มาข้างๆพี่
ครับ
คันนี้จัดทรงลงล้อให้ด้วยครับเป็นล้อ TC 105สีนี้
เรียบร้อย ขอบ17เตี้ยๆแบบนี้ โช้คอะไร
โช้คตัดปรับเกลียวบล็อกครับ
บล็อกนะฮะ fitment โดนๆแบบนี้ต้องแบบนี้สูงๆไม่หล่อนะครับก็อย่างที่บอกสีเขียวเนอสวย
โดนแบบนี้เลย ใช่ครับผม สีเขียวเนอร์
เต็มทุกจุดล้อหลังก็เป็น
ใช่ครับ
TC เหมือนกัน
ใช่
เพราะ
เพราะว่าก็ต้องใส่ให้เหมือนกันนะ
ไม่เหมือนกัน
มันมีคนแต่งล้อละวง
สมัยก่อนมีนะ
อ๋อสมัยก่อน
สมัยนี้ไม่มีเพราะฉะนั้นไม่ต้องพูดถึง
ไม่มี ไม่ต้องพูดถึง
มาดูด้านท้ายกันมา
ครับผม
คันนี้เป็นปี 14 ครับด้านท้าย
ครับพี่
FB ก็จะได้ไฟท้ายแบบนี้เลย สวยๆแบบนี้
สวยๆเลย
ถ้าไม่ชอบแบบนี้เดี๋ยวนี้ของเล่นก็เยอะ
ใช่ครับพี่
ถ้ามองว่ามันรูปลักษณ์อาจจะแบบชินตาไปละเดี๋ยวนี้ก็จะมีท้ายเมกา
ท้ายอเมริกาแค่ล้อโช้คไม่พอคันนี้มีท่อให้ด้วยครับเดินตั้งแต่เหยันใต้นะครับผมและมีเป็น
ครับ
subframe ด้านหลังให้ด้วย
subframe ล่างนะครับเรียบร้อยนะครับท่อจาก
ใช่ครับ
JTC
JTC การกลับสีเรื่องของการชนไม่ต้องพูดถึงครับไม่มีแน่นอนทางร้านเราการันตี
C อ๋อเพราะว่า เราจะต้องดูตำหนิต่างๆนะฮะซ้ายขวา
ใช่ครับพี่ นี่
แล้วก็ซุ้มยางอะไหล่นะครับทุกอย่างจะเป็นเดิมจากโรงงานนะครับ
เดิม ใช่ครับผม
Civic ก็เป็นรถไซส์ขนาดกลางไหมเกือบจะใหญ่
ถ้าเทียบเกือบจะใหญ่แต่ยังไม่ใหญ่
เกือบจะใหญ่ยังไม่ใหญ่
ใช่ครับ
ก็กำลังดีขับในเมืองก็ได้
กลาง ใช่ครับ
ขับที่ไหนก็ดี
ใช่ครับ
เก็บของได้เยอะครับอเนกประสงค์มากๆเดี๋ยวพาไปดูภายในกันว่าปี
ใช่ครับผม
14 มันเป็นยังไงไปฮะ
ภายในคันนี้ครับเป็นปี 2014 ครับภายในจะเป็นสีดำเรียบร้อยสีดำที่ผมพูดถึงไม่ได้หมายถึงเบาะนะครับจะเป็นพวกคอนโซลสีดำครับแผงข้างประตูก็เป็นสีดำเรียบร้อยแล้วพวงมาลัยมาพร้อมพวงมาลัย multifunction ที่ควบคุมมัลติมีเดียทั้งหมดครับคันนี้ครับเลขไมล์วิ่งมาเพียง 120,000 กว่ากิโลเท่านั้นครับพี่เบสและอย่างที่พี่เบสบอกไปคือคันนี้เป็นเกียร์ออโต้ครับคอนโซลสีดำนะครับมันให้มันดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้น
สปอร์ตมากขึ้นถ้าเป็นปีก่อนหน้านี้คอนโซลจะเป็นตัดครีมที่บอกไปนะเลขไมล์120,000รถ10 ปีตกวิ่งปีละ 12,000
ใช่ครับพี่
โอ้ถือว่าใช้ไม่เยอะเลยไม่เยอะเลยสภาพภายในเป็นไง
ภายในสวยครับหลังโครงหลังคาสวยสะอาดมากๆนะครับผมเบาะเป็นเบาะหนังสีครีม
ปุ่มไม่มีลอก ข้างหน้าก็ว่าสวยแล้วนะฮะ
ครับผม
ข้างหลังไม่ต้องสืบครับเพราะถ้าข้างหน้าสวยเนี่ยข้างหลังจะเล็กกว่าข้างหน้ายากมากๆเพราะส่วนมากอะรถอาจจะใช้หนักๆก็คือเบาะคนขับอยู่แล้วถูกไหมอันนี้ด้านหลังครับก็เป็นเบาะหนังสีครีมเหมือนกันครับสภาพสวยไม่มีล้มไม่มีแตกครับเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันว่าภายใต้ฝากระโปรงมีอะไรกันบ้างไปครับ
เบาะใช่ครับ นี่เป็นไงรถสีเดิมเป็นสีเทา
นี่ดูได้จากซุ้มโช้ค
นะครับ ใช่ครับพี่
ตำหนิเดิมๆยังอยู่อาร์คเดิมกาวเดิมอยู่ครบเพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยว่าเรื่องของการชนหนักไม่มีแน่นอนนะในส่วนของเครื่องยนต์เป็นเครื่อง
ยังอยู่ใช่ครับ ไม่มีแน่นอน
1,800 cc NA
ใช่ครับ
ไม่มีเทอร์โบ
ไม่มีเทอร์โบ
นะครับแต่แอบมีตกติกมีเดิน head มาเห็นนะ
นี่เดินเฮด
เพราะฉะนั้นเสียงลั่นแน่นอนนะทรงรถแบบนี้แต่งแบบนี้ขาดเสียงท่อได้ไงคันนี้จัดให้ครบๆ
ใช่ครับผม คันนี้จัดให้ครบ
แต่เครื่องอ่ะต้องย้ำว่าเครื่องเดิมไม่ได้มีการ
เครื่องเดิม
modify ลูกก้านข้อแต่อย่างใดเพราะฉะนั้นการใช้งานไม่ต้องห่วงใช้งานได้ยาวๆ
ใช่ครับ ใช่ครับผม
ไปไหนก็อยากขับไปไหนก็ไปอ่ะ
ใช่ครับ
เจ้า Civic FB ปี 2014 สีเขียวๆ สวยๆ ล้อโช้คท่อ subframe
ล้อ โช้คท่อ subframe
ฝาหน้าเดิมมีให้ถ้าไม่ชอบแบบนี้นะฮะเสนอเพียง
ฝาหน้าเดิมมีให้ ใช่ครับ 339,000 บาทเท่านั้นครับ
339,000 บาทเครดิตดีฟรีดาวน์จัดได้เต็มครับแล้วโทรหาผมครับ
ครับผม
0968686668 เบสครับ
เดี๋ยวโทรหาผมครับ 0655585888 มาครับ
หรือทำตามแบบนี้ฮะ
อยากซื้อขายรถกับเราทำยังไง มาดู วิธีง่ายๆสำหรับติดต่อซื้อขายรถยนต์กับทางเรา เพียงกดที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ของเรา จากนั้นให้กดเปิดด้วยแอปพลิเคชัน Line คุณลูกค้าที่น่ารักก็จะเจอกับ Line Official ของทาง DCAR ต่อมาให้กดเพิ่มเพื่อน แล้วกดเข้าที่แชทคุณลูกค้าก็จะเจอกับหน้าเมนูที่ง่ายต่อการใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นการกดเพื่อดูสต็อกรถที่มีอยู่ในร้านของเราทั้งหมดตอนนี้แบบเรียลไทม์การกดปุ่มขายแลกเทิร์นเพื่อรับเบอร์ติดต่อของเซลล์โดยตรง การกดปุ่ม All Social เพื่อดูคลิปรีวิวหรือรายละเอียดตัวรถที่หน้าเพจของเรา การกดที่ปุ่ม Location เพื่อรับ Location ของเราบน Google Map สำหรับเดินทางมาหาเรา หรือถ้าคุณลูกค้าไม่อยากกดปุ่มก็สามารถพิมพ์แชทมาหาเราได้โดยตรง เพียงเท่านี้คุณลูกค้าที่น่ารักทุกคนก็สามารถติดต่อกับเราได้อย่างง่ายดาย และถ้าหากคุณลูกค้าที่น่ารักท่านใด ยังไม่ได้แอด Line Official ของทางเรา ก็สามารถสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลย
ก็สำหรับวันนี้ครับพวกเราสองคนขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ